สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจ๊ะจ๋าจะพามาดูนะคะ การผสมอาหารนะคะ ให้น้องวัวนะคะ จะผสมสูตรอะไรนั้น ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามีสมาชิกนะคะ กลุ่มผู้เลี้ยงโคนะคะ จากอำเภอบ้านแท่น อำเภอบ้านเข้า และอำเภอจตุรัสค่ะ ตอนนี้เรากำลังเทมันนะคะ ลงไปในที่ปั่นนะคะ แต่ฝุ่นเยอะมากนะคะ จ๊ะจ๋าขออยู่ห่างๆก่อนนะคะ และนี่ก็คือสูตรอาหารแม่โคนะคะ มีมันเส้น กากปาล์ม ลำอ่อน กากถั่วเหลือง ยูเรีย แคลเซียมฟอสเฟต และแร่ธาตุค่ะ และคุณพี่เขากำลังจดสูตรอาหารแม่โคนะคะ จะไปใช้สำหรับในฟาร์มของคุณพี่เขาเองค่ะ ตั้งใจจดมากเลย และเราก็มาดูทางนี้บ้างค่ะ คุณพี่เขาคนใหญ่เลย คนอะไรนั้น คนยูเรียค่ะ เพื่อให้ละลายในน้ำนะคะ เราจะได้ไปใส่กับส่วนผสมของสูตรอาหารด้วยค่ะ และนี่ก็คือส่วนผสมที่เราชั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อจะไปใส่ในเครื่องผสมอาหารนะคะ นี่เราก็ชั่งชั่งชั่งแล้วคุณพี่เสื้อสีส้มเขาก็จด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 ไว้นะคะ จนกว่าจะครบค่ะ ครบเสร็จแล้วเราก็เทใส่ตักนะคะ เพื่อจะไปใส่ในเครื่องปั่นค่ะ ข้อดีของการมีรถตักนะคะ ก็ดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ช่วยทุ่นแรงนะคะ เบาแรงไปเยอะเลยค่ะ จากที่เราจะต้องช่วยกันแบกใส่เครื่องปั่นนะคะ แล้วก็มาใส่รถตักแทนค่ะ เพื่อจะไปใส่เครื่องปั่นด้านบนนะคะ นี่เราก็ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราใช้เวลานะคะในการปั่น ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นการกรอกใส่ถุงปุ๋ยนะคะ หนึ่งตันนะคะ เราจะกรอกได้ที่ สามสิบสอง ถุงปุ๋ยค่ะ ถุงปุ๋ยหนึ่งนะคะ เราจะกรอกอยู่ที่ สามสิบ กิโลกรัมค่ะกรอกเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาชั่งกิโลนะคะ ดูว่าถุงหนึ่งเราต้องชั่งให้ได้ สามสิบ กิโลนะคะ เมื่อชั่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการมัดปากถุงค่ะ นี่ เราทำการมัดปากถุงเลยค่ะ เมื่อมัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็สามารถนำไปให้วัวกินได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่ให้ความร่วมมือในการทำอาหารแม่โคในครั้งนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ กรมปศุสัตว์จังหวัดชัยภูมิค่ะ และศูนย์สาธิตผลิตอาหารสัตว์ชุมชนนะคะ บ้านหนองไข่น้ำ อำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิค่ะ